เสียงเพลงโคราช อันเป็นเอกลักษณ์การแสดงพื้นบ้าน ชาวอำเภอหนองบุญมาก ดังกระหึ่มมาอย่างยาวนาน พอๆกับวิถีความเป็นอยู่ของคนที่นี่ มีคำขวัญอำเภอที่ว่า เฟื่องฟ้างาม น้ำผึ้งหวาน กล่าวขานขนุนดี คนมีคุณธรรม ศิลปกรรม ปราสาทหิน จากเดิมตำบลสารภีที่ขึ้นกับอำเภอโชคชัย กลายมาเป็นกิ่งอำเภอหนองบุญนาค เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2526 โดยนายสวัสดิ์ ภูลพิพัฒน์ เป็นปลัดอำเภอหัวหน้ากิ่งอำเภอคนแรก ต่อมานางเง็กเจงและนายประสงค์ศรีหิรัญรัตน์ได้บริจาคที่ดิน 100 ไร่ เพื่อได้จัดสร้างที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจภูธร และโรงพยาบาล พุทธศักราช 2532 ได้ยกฐานะกิ่งอำเภอ เป็นอำเภอหนองบุญนาค โดยมีร้อยตรีประสิทธิ์อินทราทิตย์เป็นนายอำเภอคนแรก 22 กรกฎาคม 2542 หลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้บริจาคเงินเพื่อจัดสร้างที่ว่าการอำเภอและสถานีตำรวจภูธรหลังใหม่ ทรงไทยหลังคาสีแดงแห่งแรกของไทย สวยงามโดดเด่นเป็นไหนๆ ภายหลังดำริให้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอหนองบุญมาก ที่ตั้งห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมา 54 กิโลเมตร มีพื้นที่ 369,000 ไร่ เขตการปกครองแบ่งออกเป็น 9 ตำบล 104 หมู่บ้าน เขตการปกครองท้องถิ่น เทศบาลตำบล 2 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 7 แห่ง และส่วนราชการสังกัดส่วนภูมิภาคและส่วนกลางจำนวน 12 แห่ง มีประชากรทั้งสิ้น 60,768 คน แผนที่อำเภอ ทิศเหนือติดกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอจักราช ทิศใต้ติดกับอำเภอเสิงสาง และอำเภอคอนบุรี ทิศตะวันออกติดกับอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอโชคชัย วิสัยทัศน์อำเภอหนองบุญมาก หนองบุญมากเมืองน่าอยู่มุ่งสู่เกษตรกรรมก้าวหน้ารักษาสิ่งแวดล้อมน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกมันสำปะหลัง ทำนา ปลูกอ้อย ข้าวโพด และกลุ่มเลี้ยงสัตว์ ฟาร์มหมู ฟาร์มไก่ และกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อ ด้านอุตสาหกรรมที่ส่งผลให้ชาวบ้านอันมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมประเภทผลิตแป้งมันสำปะหลังมีขนาดใหญ่ที่มีถึง 4 แห่ง แต่หากเอ่ยถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ความโดดเด่นตามถนนหมายเลข 24 มีปรากฏให้เห็นเป็นเฟื่องฟ้างามตลอดสองข้างทาง สำหรับคนที่ชอบความหวานของน้ำตาลธรรมชาติ ก็จะซื้อน้ำผึ้งหวานตามธรรมชาตินี้เป็นของฝากกลับบ้านได้เช่นกัน เมื่อเอ่ยถึงปราสาทหินบ้านถนนหัก ตำบลบ้านใหม่ ซึ่งเป็นลักษณะของเขมรสร้างด้วยหินศิลาแลงก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมไม่ขาดสาย วัดใหม่แหลมทองศรีวราราม ความพิเศษสร้างมาจากหินภูเขาไฟ เขากระโดงทั้งหลัง ช่างงดงามต้องตะลึง คือความแปลกและความงดงามที่อยากจะชวนมาชม